จัดรถกระบะ 4 ประตูยกสูงมาให้อีก 1 คัน เอาใจสาย Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่อง 2.4E Prerunner คันนี้นะคะสภาพสวยๆ ปี 2018 กับค่างวดเพียง 9,000 บาทตลอดสัญญา ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้มาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89%เท่านั้นขับฟรียาวๆไปอีก 90 วันใครสนใจคันนี้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอน้องแป๊ปเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บยกกระบะรถครอบครัวมาให้เป็นกระบะ4ประตูตัวยกสูงสภาพสวยๆได้โฉมหน้า Rocco ปี 2018 คันนี้สภาพสวยแน่นอน เป็นรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะ เป็น 4 ประตู ตัวยกสูงต้องจัดคันนี้เลย บอกเลยว่าราคาคุ้มค่า เราจัดโปรโมชั่นมาให้สำหรับเดือนนี้กับโปรรถอลังปังทุกคันเราลดสูงสุดมูลค่า 50,000 บาท จองเริ่มต้นเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพสวยๆ กับค่างวด 9,000 บาทตลอดสัญญา ผ่อนยาวๆไปอีก 84 งวดได้เลยนะคะ จัดดอกเบี้ยพิเศษมาให้ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในกันเลยค่ะ และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูตัวยกสูงเกียร์ออโต้ได้ปีใหม่โฉมหน้าหล่อๆเท่ๆโฉมหน้า Rocco วันนี้จัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวแป๊บพามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้กระจังหน้าแบบ Rocco หล่อๆเท่ๆเป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมมาพร้อมโลโก้ใหญ่ๆของโตโยต้ากระจังหน้ามาพร้อมกับรางผึ้งสวยๆ เท่ๆ แบบนี้กันไปเลย ด้านบนนะตัวนี้เป็นสีดำ piano black สวยๆ นะคะ มาพร้อมกับคิ้วที่ฝากระโปรงสีดำโทนเข้ม ให้รถดูสวยหน้าหล่อหน้าใหญ่มาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆ ตัวนี้นะคะ ไฟใสกิ๊กเลย กรอบไม่มีรอยแตกรอยร้าว ด้านล่างจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ตัวนี้คาดด้วยโครเมียม ตัดด้วยขอบสีดำสวยๆ เท่ๆ ใครที่ต้องการแบบว่าโฉมหน้านี้หล่อดูสวยมากนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นปี 2018 เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพด้านข้างของตัวรถ รถสวยเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์มาอย่างแน่นอน รถไม่มีติดแก๊สด้วยนะคะเราเจอรับซื้อคืน 100%เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ ตัวล้อยางของเราได้ยางปีใหม่ด้วยตัวนี้เป็นยาง 265/65 เป็นยางขอบ 17 ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ดอกยางหนาๆร่องลึกสภาพพร้อมใช้งานทั้ง 4 ล้อ นี่สภาพตัวรถคือสวยงามมากตัวนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงเป็นตัว Prerunner เป็นเครื่อง 2.4 ด้วย สภาพกระจกของตัวรถนะคะ รถสวยเดิมกระจกครอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างซ้ายขวา ตัวนี้จะมีบันไดด้านข้างนะคะ ซ้ายขวามีมาให้พร้อมขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตัวยกสูงตัวนี้เขาให้ในส่วนของบันไดข้างมา เบ้ามือจับเป็นโครเมียม กระจกทั้ง 4 บานออกจากศูนย์โตโยต้านะคะ นี่รถสวยเดิม เดี๋ยวมาดูความเดิมๆของตัวรถ คันนี้ภายในกว้างขวางตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด เดี๋ยวแป๊บมาให้ดูในส่วนของ ฝั่งด้านข้างกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวเม็ดอาร์คก็จะแข็งนิดนึง ตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขาใครที่สนใจคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยรถเดิม เป็นตัวยกสูงนานทีจะมีเข้ามาและได้เกียร์ออโต้ด้วย สภาพรถโดยรวมก็คือหัวน็อตเดิม สภาพเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะคะสำหรับประตูฝั่งทั้งสองฝั่งตรงนี้ เดี๋ยวมาดูประตูฝั่งด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ให้เห็นน็อตกันแบบจะๆเดิมๆไปเลยนะคะ แข็งนิดนึงนะคะคุณลูกค้าขานี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดกันไปเลยจากคุณลูกค้าขาตัวนี้ น็อตเดิมสีรอบๆคันคือสี เดิมๆนะคะ ฟังเคาะฟังเสียงสีเบาบาง ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ตัวยกสูง ตัวล้อก็อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ ล้อหลังล้อหน้า ยางปีใหม่เป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้ได้ยางขอบ 17 ดอกยางหนาๆร่องลึกสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้กันไปเลย ตัวนี้เชื้อเพลิงดีเซล เดี๋ยวมาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ ด้านหลังนะคะสีตัวรถสีเดิม ในส่วนของตัวเปิดปิดด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 มาให้พร้อม ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ สามารถใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะจ๊ะ ด้านหลังน้องแป๊บมีอะไรมาให้บ้างกันชนด้านหลังเรามีมาให้พร้อมขึ้นลงได้สะดวก และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ กะระยะมาให้อีก 2 ตำแหน่งมาให้พร้อมลูกค้าถอยหลังนะคะ ก็บอกมีเซ็นเซอร์เตือนมาให้พร้อมนะคะ ความปลอดภัยมีมาให้อีกระดับหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ก็จะมีสติกเกอร์สวยๆติดมาให้นะคะ เดิมๆ ตัวนี้เคาะฟังสีนะคะ เสียงเบาบาง เม็ดอาร์คสวยเดิม ตัวรถ สภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ตัวนี้บันไดด้านข้างมีมาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ ความปลอดภัยก็มีมาให้ แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ silver สวยๆแบบนี้เลย กระจกนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้า มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้หัวน็อตเดิมนะคะ รถไม่มีโดนข้างมา เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านหลังกันก่อนเลย ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ เสมอกันระยะห่างแต่ละ เม็ดอาร์คของเรา ตัวเบาะตัวนี้นะคะ ตัว E ของเราเป็นตัวรองท็อปก็จะได้เบาะผ้าสวยๆสีดำแบบนี้ มีช่องวางแก้วมาให้ แต่ถ้ามีผู้โดยสารประมาณ 3 ท่าน เราไม่ใช้ตรงนี้เราก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ มีตะขอด้านหลังพร้อมแขวนได้ตัวนี้นะคะ มีมาให้ด้วย เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่ง ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ตัวนี้นะจ๊ะ นี่สภาพสวยๆ กว้างๆ ลูกค้าสูงประมาณ 2 เมตรตรงนี้ ฝ้าด้านบนต่างๆ ก็คือสวยเดิมมากๆนะคะ ตัวนี้เบาะคนขับนะคะ หลังเบาะตรงนี้ก็จะมีตะขอไว้แขวนของนะคะ ตรงนี้รองรับน้ำหนักแค่ 4 กิโลนะคะ ตรงนี้ ก็สามารถแขวนของมีช่องใส่ของด้านหลังมาให้พร้อม พื้นพรมต่างๆ สวยเดิมโรงงานแน่นอนตัวนี้นะคะ นี่รถสวยใหม่กิ๊บมาก ประตูนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมแน่นอน มีเม็ดอาร์คมาให้เห็นรถไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย ว่ารถของเราคัดรถสวยรถดีและมีคุณภาพมาให้ เบ้ามือจับโครเมียม แผงประตูสวยๆกิ๊บๆตัวนี้นะคะ ได้กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาให้แล้วด้วย ตัวนี้นะแป๊บจะให้กุญแจรีโมทมาให้ถึง 2 ดอกกันเลยนะคะ คุณลูกค้าขา ตัวนี้เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึง ปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 101,000 นะคะ 964 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยอยู่นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้าตรงเข่ามีมาให้ ตัวนี้พวงมาลัย Multi Function ปรับได้เลยรับสายวางสายได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ หน้าจอนะคะ สภาพใช้งานได้ปกติเครื่องเล่นต่างๆ สามารถใช้งานได้ ตัวนี้ช่องใส่ CD นะคะ ฟัง FM AM ได้หมดเลย มีช่อง AUX ช่องเสียบมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ มาดูที่ในส่วนของระบบแอร์กันบ้าง ตัวนี้แอร์ยังเป็นอนาล็อกนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน มีช่องวางแก้วให้ด้วยถึง 2 ตำแหน่ง มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้ ตัวนี้พิเศษตรงที่ ได้เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันได สภาพพร้อมใช้งานเป็นรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้ ขับขี่ได้บรรทุกได้ด้วย สภาพสวยๆฝ้าด้านบนต่างๆยังใหม่กิฟนะคะตัวไฟต่างๆสภาพ ก็คือใช้งานได้นะคะไฟต่างๆมีช่องใส่แว่นตามาให้พร้อม ฝ้าด้านบนต่างๆไฟต่างๆก็คือยังสามารถใช้งานได้ปกติอยู่นะคะตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆนะคะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะสำหรับตัวเบาะคันนี้ ระหว่าง คนขับกับ ผู้โดยสารด้านหน้าก็จะมีเก๊ะใส่ของมาให้พร้อมตัวนี้ ด้านหน้าก็จะมีช่องใส่ของมาให้ด้วย พื้นพรมต่างๆก็คือสวยเดิมมากสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูสภาพเดิมๆตัวยกสูงได้เกียร์ออโต้ด้วยนานทีจะมีเข้ามาตัวรถสวยงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ก่อนออกรถนะคะเรามีการตรวจเช็คให้คุณลูกค้านะคะจากช่างชำนาญการของเรามากกว่า30รายการด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคาดด้วยโครเมียมไม่มีรอยแตกรอยร้าวสียังเดิมอยู่ครบนะคะสภาพด้านข้างทั้งสองฝั่งตัวรถไฟหน้าเดิมๆตัวนี้นะคะน้องแป๊บก็จะมีการตรวจเช็คจาก Guru Inspection มาให้เรียบร้อยมากกว่า274จุดนะคะเพื่อลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของเราที่นี่นะคะเราเน้นรถสวยโครงสร้างเดิมลูกค้าสามารถสแกน QR code ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะว่ารถที่นี่โครงสร้างเดิมนะคะเพราะว่าถ้ารถเดิมๆนะคะมันจะผ่านการตรวจของ Guru Inspection ตรวจเช็ค5ดาว4ดาวตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะได้เครื่องยนต์ 2004 นะคะ เครื่องยนต์สภาพสวยๆเนียบๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มสำหรับคันนี้ คานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม มีในส่วนของแผงกันความร้อนมาให้มาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะกลมสวยเดิมๆซ้ายขวามีเม็ดอาร์คมาให้ ฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนมาให้นะคะสำหรับคันนี้มีตราปั๊มนะคะจากโตโยต้ามาให้พร้อมเลยตัวนี้ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยก่อนออกรถนะแป๊บมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้ด้วย2ครั้ง 20,000 กิโล ในส่วนของหม้อแบตเตอรี่ต่างๆนะคะเราก็ตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้คุณลูกค้าตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดใครที่สนใจตัวนี้นะคะสามารถตรวจสอบมอก.มีมาให้แผ่นเพจมีมาให้ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ 2GD FTV นะจ๊ะตัวนี้เป็นปี 2018 เครื่อง 2004 นะคะ ตัวนี้ให้กำลัง 150 แรงม้า สภาพสวยๆ เครื่องยนต์เนี้ยบ หัวใจหลักของรถคือเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คือสภาพเดิมๆมากตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ สำหรับคันนี้นะคะ รถเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่อง 2.4E ตัว Prerunner ตัวนี้ได้ตัวยกสูง เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ปี 2018 สภาพสวยๆ น้องแป๊บขายอยู่ในราคาตัวน้อง 529,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 9,000 บาทตลอดสัญญาได้เลย ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหา 4 ประตูตัวยกสูงได้เกียร์ออโต้โฉมหน้า Rocco สวยๆ แบบนี้จัดโปรมาให้ เดี๋ยวแป๊บจะมา บอกรายละเอียดโปรโมชั่นท้ายคลิปกันอีกครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบ หรือดูคลิปนี้มาว่าน้องแป๊บมีโปรโมชั่นอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ากระบะ 4 ประตูที่น้องแป๊บพามาชมวันนี้นะคะ ทั้งภายนอกและภายในสำหรับคุณลูกค้าคนใดที่กำลังมองหารถกระบะใช้งาน เป็นกระบะครอบครัว 4 ประตูตัวนี้นะคะ ได้ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ กับ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.4 ตัว E Prerunner ตัวนี้ปี 2018 นะคะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 9,000 บาทตลอดสัญญา ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาสภาพสวยๆ ได้โฉมหน้า Rocco ใครที่ต้องการมองหารถกระบะใช้งานสักคันแป๊บแนะนำเป็นคันนี้เลยได้เครื่อง 2.4 ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญออกได้ทุกอาชีพ มีประวัติไม่มีประวัติก็สามารถออกรถได้ ใครที่กำลังมองหาวันนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นเด็ดมาให้สำหรับเดือนนี้โคตรคุ้มแน่นอนกับโปรโมชั่นลดอลังปังทุกคันนะคะจัดมาให้จองวันนี้เพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 2.89%และยังไม่หมดยังมีโปรขับฟรียาวๆไปอีก 90 วันสำหรับใครที่ออกรถเดือนนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกด้วยนะคะ 2 ครั้ง 20,000 กิโลมาพร้อมกับบัตร SRT Family Card ลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์สูงสุด 2 ปี ลูกค้าที่ออกรถที่เสรีไทยลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลย เรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการ หรือจะเป็นครู Inspection มากกว่า 200 รายการ ลูกค้ามั่นใจได้เลยออกรถที่เสรีไทย รถสวยรถดีและมีคุณภาพราคาสุดพิเศษ จัดคันนี้ไปได้เลย ลูกค้าที่สนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 สนใจคันนี้รีบโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย วันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแป๊บด้วยนะคะ หากมีประโยชน์แก่คุณลูกค้าหรือสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย